ดาวอาทิตย์จะโคจรได้มาตรฐานราชาโชคนะคะในช่วงวันที่ สิบห้า มิถุนายนเป็นต้นไปสำหรับชาวพิจิกดาวอาทิตย์เป็นตัวแทนเรื่องใดนะคะโชคใดจะเกิดขึ้นนะจากดาวอาทิตย์ในรอบนี้ไปอัปเดตกันได้ผู้ที่รับฟังคลิปนี้ได้คือผู้ที่ลัคนาราศีพิจิกหรือผู้ที่เกิดช่วง สิบห้า พฤศจิกายนถึง สิบสี่ ธันวาคมก็รับฟังได้หรือคำนวณแบบใดก็ตามแล้วเป็นราศีพิจิกก็รับฟังเป็นแนวทางได้เช่นกันหากสนใจเรื่องดวงชะตาแบบไทยๆการพยากรณ์ด้วยหลักโหราศาสตร์ฝากกดติดตามนะคะ สำหรับในข้อที่หนึ่งนะคะดาวอาทิตย์เป็นดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องการงานนะคะคือเป็นตัวแทนเรื่องงานภารกิจหน้าที่ความรับผิดชอบของชาวพิจิกจะโคจรเข้าสู่ภพเรือนมรณะนะคะแล้วก็ได้มาตรฐานเป็นราชาโชคในช่วง สิบห้า มิถุนายนกินระยะเวลาหนึ่งเดือนส่งผลให้ชาวพิจิกนะคะก็มีโชคเกี่ยวกับเรื่องความเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะเรื่องงานนะเนื่องจากภพเรือนมรณะมันก็เป็นการเปลี่ยนแปลงการจบลงการเริ่มใหม่นะเรียกว่ามันเป็นโชคในเรื่องของการปรับตัวเปลี่ยนแปลงหรือสิ่งที่เกิดการจบลงหยุดชะงักนะมันก็จะมีโชคกับเรื่องราวใหม่ๆเกิดขึ้นได้นะคะเป็นความหมายเรื่องราวมรณะก็คือเดินทางนะชาวพิจิกอาจมีโชคในช่วงนี้ก็เกิดขึ้นจากเรื่องงานที่มันเกี่ยวข้องกับระยะทางได้นะคะไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดต่างประเทศนะหรืออะไรที่เป็นการติดต่อเชิงทางไกลเกิดขึ้น เป็นความหมายเชิงเกี่ยวข้องกับ มรดกพินัยกรรมสินทรัพย์นะคะเรื่องราวเก่าๆเดิมๆผลงานในอดีตช่วงนี้บางทีมันก่อเกิดประโยชน์นะคะหรือเอาไปใช้ทำมากินหรือต่อยอดเชิง การงานการค้าได้เรียกว่าของเก่าๆช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวในอดีตสิ่งที่ทำมาดั้งเดิมนะคะอะไรที่เป็นสิ่งที่ถือครองไว้นานแล้วนะคะก่อเกิดประโยชน์ก่อเกิดรับผลขึ้นนะคะสำหรับคำว่าราชาโชคนะมันก็เป็นความหมายของดวงดาวที่บ่งบอกถึงการจะได้มานะโดยคอนเซปต์เขาก็คือไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองนะคะดังนั้นก็จะเป็นโชคดีโชคเฮงของชาวพิจิกที่มักเกิดขึ้นสัมพันธ์กับเรื่องการงานภารกิจหน้าที่รวมถึงความเปลี่ยนแปลงและก็ความหมายในเชิงมรณะนั่นเองนะคะสำหรับณจุดนี้นะคะดาวอาทิตย์จะไปอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสนะคะที่เพิ่งโคจรย้ายเดือนที่แล้วดาวพฤหัสของชาวพิจิกเป็นตัวแทนเรื่องเงินนะดังนั้นถือว่าราชาโชคก็สัมพันธ์กับเรื่องเงินทองรายรับและผลประโยชน์นะคะเป็นความหมายเรื่องปุตตะด้วยก็คือคนต่างวัยนะคะเรื่องลูกหลานบริวารเรื่องสิ่งใหม่ความหวังใหม่ช่วงนี้ชาวพิจิกจึงมีโชคดีเกี่ยวข้องกับการเงินนะอันเกี่ยวข้องมาจากเรื่องความเปลี่ยนแปลงต่างๆได้นะเช่นการเปลี่ยนแปลงงานการนะคะเงินทองช่วงนี้นะคะได้มาจากเรื่องของการจบสัญญาต่อสัญญาบางอย่างได้นะหรือบางท่านก็เป็นเชิงจบวาระจบภารกิจจบการงานปิดจบต่างๆได้นะเป็นจังหวะที่บางอย่างก็จะได้เงินนะจากเรื่องราวที่เป็นเชิงการเปลี่ยนผ่านนะคะเป็นเรื่องราวการเริ่มต้นสิ่งใหม่ได้นะก็คือปุตตะนะดังนั้นชาวพิจิกนะคะก็อาจจะมีโชคจากเรื่อง การนำเงินที่ได้ไปลงทุนสิ่งใหม่นะหรือชีวิตก็เปลี่ยนไปสู่เรื่องราวใหม่ๆด้วยเหมือนกันเนื่องจากปุตตะก็คือเรื่องโปรเจกต์โครงการไอเดียนะคะสิ่งที่เป็นงานอดิเรกงานเสริมเรียกว่าจะมีทั้งเรื่องการจบลงและการเริ่มต้นของชาวพิจิกในช่วงนี้นะคะ เป็นความหมายเรื่องเกี่ยวข้องกับโชคดีโชคเฮงด้วยเนื่องจากปุตตะก็คือเรื่องการแย่งชิงประมูลแข่งขันนะคะช่วงนี้ชาวพิจิกอาจจะมีโชคดีนะคะมีอะไรที่เป็นเชิงแต้มต่อเกี่ยวข้องกับเรื่องการแข่งขันหากทำงานอยู่ในจุดที่คู่แข่งมากศัตรูเยอะนะคะช่วงนี้ก็ถือว่าจะมีโอกาสดีๆที่ใช้โชคใช้ดวงเกิดขึ้นอย่างไรก็ตามดาวพฤหัสของชาวพิจิกก็เป็นพินทุบาทในช่วงนี้นะคะลาภผลที่ได้มันก็อาจจะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะถูกหักถูกต่อราคาหรือว่ามีจังหวะการต่อรองเกิดขึ้นได้เช่นกัน หลายสิ่งช่วงนี้นะคะอาจได้มาแต่ก็พร่องไปบ้างบางทีก็เป็นเรื่องเปอร์เซ็นต์เรื่องผลกำไรเรื่องส่วนแบ่งนะรวมไปถึงอะไรที่เป็นเชิงลดทอนพร่องไปก็เกิดขึ้นกับชาวพิจิกได้นะคะสำหรับในข้อต่อมานะคะดาวพุธโคจรย้ายยี่สิบสามมิถุนายนเข้าสู่ภพเรือนสุภะนะคะจุดนี้ก็จะไปอยู่คู่กันระหว่างดาวพุธกับดาวพระเกตนะซึ่งเป็นภพเรือนเกี่ยวข้องกับความเจริญก้าวหน้าชาวพิจิกนะคะจะก่อเกิดเรื่องของโชคดีนะเนื่องจากดาวพุธเป็นดาวรับผลนะช่วงนี้โชคดีปุบปับฉับพลันหลายสิ่งก็คืบหน้าได้นะคะเป็นจังหวะที่เรื่องราวการเดินทางเกิดขึ้นนะไม่ว่าจะเดินทางใกล้ไกลนะคะมีเหตุธุระปะปังมากหรือว่าดาวพุธก็คือเรื่องการติดต่อสื่อสารเจรจานะคะ มีเหตุให้เราต้องไปต่อรองนะคะเกี่ยวข้องเชิงเอกสารเกี่ยวข้องกับข้อมูลนะโดยช่วงนี้ชาวพิจิกมีโชคดีจากเรื่องวาทศิลป์นะคะการโน้มน้าวใช้คำพูดปฏิภาณไหวพริบนะหรืออะไรที่เป็นเชิงรอคอยคำตอบถือว่าช่วงนี้จะมีข่าวคราวที่ทำให้เรา มีกำลังใจมากขึ้นนะเนื่องจากภพเรือนสุภะก็เป็นภพเรือนดีๆนะคะเป็นความโดดเด่นนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องสุภะนะความหมายนี้ก็คือเรื่องการเดินทางเพื่อเปิดหูเปิดตาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะอาจมีจังหวะการเดินทางไหว้พระแสวงบุญทำบุญต่างๆได้หรือว่าเดินทางแล้วได้เปลี่ยนบรรยากาศพบเห็นสิ่งใหม่ทำให้เรื่องราวเครียดๆของชาวพิจิกนะมีอันผ่อนคลายไปได้บ้างนะคะนอกจากนี้เป็นช่วงเวลาที่เกิดความก้าวหน้าคืบหน้าเกี่ยวข้องกับแวดวง connection พบเจอกัลยาณมิตรญาติธรรมนะคะ มีความกว้างขวางเกี่ยวข้องกับการติดต่อมากขึ้นที่ว่าดวงดาวช่วงนี้นะคะเป็นเหตุให้ชาวพิจิกก็ต้องลุกขึ้นมาหยิบจับทำหลายสิ่งประกอบกับบรรยากาศโดยรวมนะก็มีช่องทางมีหนทางที่เป็นความก้าวหน้าเกิดขึ้นในชีวิตนะคะ สำหรับในข้อที่สามนะคะสำหรับชาวพิจิกช่วงนี้ถือว่าเรื่องงานการภารกิจหน้าที่นะคะมีโชคดีเกิดขึ้นนะคะก็อาจจะเป็นโชคในหลายรูปแบบนะขึ้นอยู่กับว่าหยิบจับทำสิ่งใดอยู่นะคะบางครั้งมันก็เป็นการผ่อนคลายนะคะคลี่คลายปัญหาต่างๆผ่านพ้นไปได้นะเนื่องจากคำว่าราชาโชคก็คือไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองนะบางทีมันเป็นเรื่องตัวช่วยเรื่องโอกาสที่เข้ามานะคะสำหรับดาวประจำตัวของชาวพิจิกเข้าสู่ภพเรือนกัมมะช่วงนี้นะคะจะไปสัมพันธ์กับราหูคู่ธาตุนะบ่งบอกถึงภารกิจของชาวพิจิก มีโอกาสดีเรื่องงานความรับผิดชอบนะคะแต่ชีวิตก็ยังเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับการแบกรับโดยเฉพาะเรื่องบ้านช่องครัวเรือนนะคะอาจหมายถึงการเปลี่ยนแปลงเชิงสินทรัพย์ช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นย้ายบ้านปรับเปลี่ยนที่อยู่อาศัยซ่อมแซมนะคะเรื่องราวภารกิจนะโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนะคะเชิงสุขภาพความเจ็บป่วยต่างๆก็มีได้นะเนื่องจากดาวพุธเป็นเจ้าเรือนมรณะอยู่ในภพสุภะนะคะช่วงนี้อาจหมายถึงเรื่องเชิงการดูแลสุขภาพความเป็นอยู่ของผู้หลักผู้ใหญ่ใกล้ตัวนะคะมีเหตุการณ์ใช้เงินเพื่อลงทุนช่วงนี้นะคะบางท่านลงทุนเชิงสินทรัพย์นะคะใช้เงินเกี่ยวข้องกับบ้านรถที่ดินนะหรือบางท่านเป็นลงทุน อนาคตลูกหลานบริวารเนื่องจากดาวพฤหัสของชาวพิจิกก็คือเรื่องปุตตะนะคะลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงภาระผูกพันนะช่วงนี้ก็เป็นรายจ่ายที่เป็นเงินก้อนได้เหมือนกันดาวพระเกตุช่วงนี้กระตุ้นภพสุภะนะคะก็คือเรื่องไอเดียความคิดชาวพิจิกอาจจะมีความคิดในเชิงการงานโปรเจกต์ที่อยากทำนะคะในขณะเดียวกันก็กระตุ้นความวิตกกังวลคิดเยอะคิดมากได้นอกจากนี้ยังส่งผลกับเรื่องการสนใจพัฒนาตนเองบางท่านก็ไปเน้นทางด้านการฝึกใจฝึกจิตนะคะหรือเรื่องการค้นหาความรู้ความก้าวหน้าในเชิงต่อยอดพัฒนามากขึ้นเรียกว่าใน part หนึ่งของชีวิตก็จะเป็นเรื่องของความก้าวหน้าที่เกิดขึ้นกับชาวพิจิกในขณะเดียวกันภารกิจก็มีด้วยนะคะสำหรับเรื่องสุขภาพร่างกายตัวตนช่วงนี้ถือว่าดาวประจำตัวเข้าสู่ภพเรือนกัมมะนะคะด้วยกำลังทางดวงดาวที่เป็นปกตินะดังนั้นอาจเรื่องเรี่ยวแรงกำลังของชาวพิจิกก็ถือว่ามีเหตุให้ลุกขึ้นมาหยิบจับทำหลายสิ่งด้วยความจริงจังมากขึ้นนะคะบางทีเป็นแรงบันดาลใจเป็นความจำเป็นหรือว่าไม่มีใครทำแทนนะทำให้ชาวพิจิกต้องลุกขึ้นมาในช่วงนี้นะคะเพื่อปฏิบัติภารกิจต่างๆเป็นช่วงที่ระมัดระวังเชิงสุขภาพประเภทอาหารการกินนะคะช่วงนี้อาหารไม่สะอาดท้องไส้ปั่นป่วนนะคะหรือชาวพิจิกมีเหตุควบคุมอาหารเนื่องด้วยเรื่องสุขภาพได้นะคะสำหรับชาวพิจิกนะคะช่วงนี้ถือว่าดาวราชาโชคเข้าสู่ภพเรือนมรณะนะคะดังนั้นบางทีโชคก็มากับเรื่องความเปลี่ยนแปลงนะคะบางสิ่งเป็นการจบจากพัดพรากจบวาระบางทีก็นำมาซึ่งโชคลาภตามมาภายหลังนะคะจะมีโชคดีโชคลาภแบบใดนะคะมีมากน้อยอย่างไรขึ้นอยู่กับพื้นดวงพื้นวาสนาของชาวพิจิกแต่ละท่านนะคะแล้วพบกันได้ใหม่กับเรื่องราวในเชิงดวงดาวในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ